สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เสนอ เปิดประเด็นเศรษฐกิจเด่น ถอดรหัสค้นหากลยุทธ์ก้าวสู่ความสำเร็จกับรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย และดรวีรินทิรานาทองบ่อจรัสในแก้เกมเศรษฐกิจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการแก้เกมเศรษฐกิจรายการที่นำเสนอเรื่องราวของเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลก
แก้เกมเศรษฐกิจ
รับมือกับปัจจุบันออกแบบปั้นอนาคตอย่างชาญฉลาด ชี้ทางรุ่งหลบทางร่วง รู้เรื่องเศรษฐกิจพิชิตความสำเร็จอย่างยั่งยืนไปด้วยกันนะคะ และวันนี้เวทีแก้เกมเศรษฐกิจของเราจะว่ากันด้วยเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ geopolitics ค่ะ ซึ่งในขณะนี้นะคะ เราเห็นสถานการณ์เรื่องของความขัดแย้ง ระหว่างสหรัฐกับจีน เรื่องของยูเครนรัสเซีย เรื่องของตะวันออกกลางด้วย
ครับ
เหล่านี้คือภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งเป็นปัญหาที่จะต้องมาจัดระเบียบเศรษฐกิจโลกใหม่ แต่ล่าสุดนะคะมีการประชุมเศรษฐกิจโลก World Economic Forum ที่เมืองดาวอส ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ก็มีท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ดรเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสนะคะแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
ท่านศรีหศักดิ์พวงเกตแก้ว รวมถึงคุณสุภจีสุธรรมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
ซึ่งที่ประชุมอันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าการประชุม World Economic Forum นะครับที่เมืองดาวอสนั้นถือเป็นการประชุมเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจโลกครั้งใหญ่ของปีนะครับ ซึ่งบรรดา ซี อี โอ บรรดาผู้นำประเทศนั้นเข้าไปร่วมกันอย่างมากมายครับ ก็แน่นอนครับอาจารย์ปอ ก็มีคนร่วมรายการนี้เนี่ยเข้าประชุมประมาณ
ค่ะ
สามพัน คน สามพัน คนเนี่ยนะครับประกอบด้วยประมุขของรัฐเนี่ยนะครับประมาณ หกสิบห้า คน
ค่ะ
และก็เป็น ซี อี โอ ประมาณ แปดร้อยสามสิบ คนจาก หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าประเทศ ต้องถือว่าเป็นงานใหญ่ครับ
แล้วก็จะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเกี่ยวกับเรื่องของการจัดระเบียบเศรษฐกิจโลกใหม่ ประเทศไทยของเราจะต้องปรับตัวตั้งรับอย่างไรนะคะ
ครับ
และนี่คือที่มาของการเปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้ค่ะ
ช่วงเปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
เปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับ จะมาพูดถึงปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ หรือ geopolitics มันส่งนัยยะอะไรกับการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ และไทยจะต้องปรับตัวอย่างไร นี่คือประเด็นครับ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่หลายคนเห็นมานานพอสมควร อย่างน้อยก็คือ ห้าหก ปีที่แล้วก่อนสถานการณ์โควิดนะครับ การที่ประธานาธิบดีทรัมป์ทำสงครามการค้าที่เรียกว่า Trade War ครั้งที่หนึ่งในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง ก่อนที่จะมีโควิดในปี หกสาม ปรากฏว่า trade war รอบแรกมีเฉพาะจีนที่โดน แต่เราเริ่มเห็นสิ่งที่เรียกว่า สหรัฐอเมริกาพยายามคุมจีนที่จะกลายเป็นเบอร์หนึ่งของเศรษฐกิจโลกแทนสหรัฐในเร็ววันนี้ และเหตุการณ์ในวันนั้นกลับมาซ้ำสอง แต่ครั้งนี้สงครามทางการค้ามีการทำทั่วโลกและทั้งโลกมีความร้อนระอุมากขึ้นครับอาจารย์ปอ แต่เชื่อไหมครับ
อื ม
หลังจาก trade war และหลังจากประธานาธิบดีทรัมป์รอบสอง ปรากฏว่าไม่ใช่ละ
ค่ะ
เพื่อนบ้านแคนาดาก็รู้สึกว่าไม่เอาสหรัฐดีกว่า
ค่ะ
ยุโรปก็บอกว่าเฮ้ยสหรัฐทำอะไรเนี่ยไม่เอาดีกว่าเพราะมีปัญหากรีนแลนด์ ที่ประชุมดาวอสเนี่ยชัดมากว่าการปริแยกของ พันธมิตรเดิมของสหรัฐกับยุโรปมีปัญหาหรือไม่และจะเปลี่ยนแปลงโลกยังไงเราถึงต้องคุยกันวันนี้
โอ้โหน่าสนใจมากๆเลยนะคะย้อนกลับไปที่อาจารย์บอกว่ามีเพื่อนนักธุรกิจไปร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยแล้วก็มาเล่าให้อาจารย์ฟังเลยนะคะที่บอกว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยมีบรรยากาศที่ดีมากกว่าในรอบสิบปีที่ผ่านมาเลยนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ คือเขาบอกว่าความน่าสนใจของเนื้อหาดีมากที่สุดในรอบสิบปีเขาบอกคนที่ไปเขาพูดกันแต่ว่าจุดสำคัญมากๆเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยมีปัญหาเรื่องกรีนแลนด์อยู่
ใช่ค่ะ
ก่อนที่ประชุมดาวอสเนี่ยนะครับก็บอกว่าสหรัฐจะเอากรีนแลนด์แน่ๆ
เอาให้ได้เลย
เอาให้ได้เลย
ค่ะ
และมันมีปฏิกิริยาตอบโต้กันตรงที่ว่าทางด้านเยอรมันแล้วก็ทางด้านยุโรปเนี่ย ส่งกำลังทหารไประดับหนึ่งไม่ได้มากแต่ส่งไปเชิงสัญลักษณ์ว่าถ้าสหรัฐนั้นเอาทหารไปบุกยึดกรีนแลนด์ยุโรปพร้อมตอบโต้
โอ้โห
ตามหลักของนาโต้พร้อมตอบโต้ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นภาพที่เห็นจุดของการแสดงออกทางการทหาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ยุโรปแสดงแบบนั้นนะครับสหรัฐเองก็บอกว่าเอ๊ะถ้ายุโรปทำแบบนี้เนี่ยผมขึ้นภาษีคุณนะและหลังจากนั้นเนี่ยผมจะเก็บคุณเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายนหลังจากที่ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกุมภาพันธ์มันมีสัญญาณบอกพอสมควรว่า ระเบียบโลกถูกกระแทก อาจจะเปลี่ยนสมดุลใหม่นี่คือที่มาของการที่เราจะต้องเปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้ครับ
ค่ะ โอ้โหอาจารย์ฉายภาพให้เราได้เห็นแล้วนะคะว่าเมื่อเศรษฐกิจโลกจะต้องถูกจัดระเบียบใหม่ประเทศไทยจะอยู่ตรงไหนและเราจะตั้งรับปรับตัวอย่างไรให้เรารอดบนเวทีแก้เกมเศรษฐกิจค่ะเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาลงลึกในรายละเอียดในช่วงถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจกันค่ะ กลับเข้าสู่แก้เกมเศรษฐกิจค่ะหลังจากที่อาจารย์ได้เปิดประเด็นข่าวเด่นเศรษฐกิจไปเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ geopolitics นะคะซึ่งทำให้เราจะต้องตื่นตัวตั้งรับกับการเปลี่ยนแปลงการจัดระเบียบเศรษฐกิจโลกใหม่หลังจากมีการประชุมที่ดาวอสสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อาจารย์จะต้องลงลึกในรายละเอียดแล้วแต่ก่อนอื่นค่ะ
ครับผม ครับ
ที่ประชุมดาวอสในครั้งนี้ที่อาจารย์บอกว่าเพื่อนเล่าให้ฟัง
ครับ ครับ
ดีที่สุดในรอบสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะผลการประชุมออกมาจะเป็นอย่างไรเราสรุปให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วค่ะไปติดตามกับสกู๊ปพิเศษของดร.โสภชาเอี่ยมโอภาสรองคณบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ
อืม
การประชุมเศรษฐกิจโลกครั้งที่ ห้าสิบหก ที่เมืองดาวอส ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นการรวบรวมผู้นำประเทศ หน่วยงานและองค์กรต่างๆ มากกว่า สามพัน คน จาก หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศ โดยเป้าหมายหลักเพื่อต้องการก้าวข้ามการตอบสนองเหตุการณ์ปัจจุบัน ไปสู่ความก้าวหน้าในระยะยาว สาระสำคัญของการประชุมมีการตั้งคำถามมากมาย เช่น เป็นช่วงของการแตกแยกภูมิรัฐศาสตร์หรือไม่ ซึ่งแน่นอนว่าข้อสรุปในประเด็นนี้คือ การยอมรับถึงการแตกแยกในระเบียบโลก โดยนายกรัฐมนตรีแคนาดา มาร์ค คาร์นีเน้นย้ำว่า โลกไม่ได้อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่าน แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงจากอดีต นอกจากนั้นศาสตราจารย์กีตาโกปินัทแห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ยังได้สนับสนุนความเห็นนี้ด้วยการตั้งข้อสังเกตว่า พันธมิตรซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเสาหลักของระเบียบเศรษฐกิจกำลังเผชิญกับรอยร้าว และการขาดความไว้วางใจระหว่างประเทศ ถือเป็นข้อเสียเปรียบที่สำคัญสำหรับเศรษฐกิจโลก อีกทั้งประธานาธิบดีฝรั่งเศส เอมมานูเอล มาครง กล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า ยุโรปต้องปกป้องระบบพหุภาคีที่มีประสิทธิภาพ ในขณะที่นายกรัฐมนตรีเยอรมนี ฟรีดริช แมส เน้นย้ำว่าสันติภาพนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับระเบียบโลกที่กำลังแตกสลาย และยังกล่าวว่าอำนาจของยุโรปขึ้นอยู่กับความมั่นคง ความสามารถในการแข่งขันและความเป็นเอกภาพ สาระสำคัญอีกประเด็นหนึ่งคือ ข้อพิพาทระหว่างสหรัฐอเมริกาและกรีนแลนด์ ซึ่งสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์เป็นการเน้นย้ำถึงความสำคัญของตะวันตกที่เข้มแข็งและเป็นหนึ่งเดียว นอกจากนั้นการประชุมครั้งนี้ยังมีข้อตกลงต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสิ่งที่แสดงถึงแนวทางการค้าและการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ เพราะแม้จะมีอุปสรรคทางภูมิรัฐศาสตร์ แต่การค้าก็ไม่ได้หยุดนิ่ง ยังมีความยืดหยุ่นและเติบโตอย่างต่อเนื่อง และเหนือสิ่งอื่นใด สถานการณ์ของ เอ ไอ ก็ถือเป็นหัวข้อสำคัญตลอดการประชุมดาวอส สองพันยี่สิบหก หลากหลายประเด็นในการประชุมเศรษฐกิจครั้งที่ ห้าสิบหก ที่เมืองดาวอส ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครั้งนี้ แม้จะมีการตั้งคำถามมากมาย แต่บอเกเบนเด ประธานสภาเศรษฐกิจโลกได้สรุปว่า การประชุมครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของความเป็นจริงใหม่ ที่จะนำพาไปสู่ความท้าทาย และสร้างระเบียบโลกที่มีความยุติธรรมและยืดหยุ่นได้มากยิ่งขึ้น
ขอบคุณอาจารย์เฟิร์นมากค่ะ และนั่นคือผลการประชุมที่ดาวอสสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการสรุปออกมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพอย่างชัดเจนคร่าวๆค่ะ แต่ตอนนี้จะต้องลงลึกในรายละเอียดแล้ว อาจารย์พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ไปกันเลยค่ะกับช่วงของถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
ช่วงถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่อง geopolitics ที่เปลี่ยนแปลงไปนั้นประเทศไทยจะปรับตัวอย่างไรโลกจะเปลี่ยนอย่างไรเพราะฉะนั้นถอดรหัสง่ายๆสามรหัสครับอาจารย์ปอ
นั่นก็คือ
รหัสที่หนึ่งก็คือ ผลพวงจากดาวอสเนี่ยมันส่งสัญญาณอะไร
ค่ะ
รหัสที่สองเนี่ยนะครับก็คือโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง และสามคือ ประเทศไทยควรจะปรับตัวรับมืออย่างไร
ค่ะ เริ่มกันที่รหัสที่หนึ่งก่อนเลยค่ะ จากการประชุมดาวอสในครั้งนี้
ครับ ครับ
มีข้อสรุปที่สำคัญมากมายออกมา โดยเฉพาะชาติมหาอำนาจ
ครับคือการประชุมในครั้งนี้เนี่ยถ้าถามว่าการประชุมหลักๆออกมาเนี่ยเอาเรื่องหลักๆเด่นๆคือสองเรื่อง
ค่ะ
เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของ ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ที่เราคุยกันเรื่องที่สองคือเขาคุยเรื่อง เอ ไอ เยอะมากครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่เขาบอกว่า เอ ไอ มันจะพลิกโลก เอไอ
ค่ะ
จะเข้ามามีบทบาทบนเวทีโลกมากขึ้นการทำงานระหว่างมนุษย์กับ เอ ไอ นั้นจะผสมผสานกันอย่างไรแต่ทุกคนยอมรับครับว่าจะต้องจัดการและดูแลเรื่อง
ค่ะ
เอ ไอ และรับมือเรื่อง เอ ไอ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ประชุมในเวที เอเปก มาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ค่ะ
เอเปก ก็คุยเรื่อง เอ ไอ นะครับเพราะว่าในที่ประชุม เอเปก ก็คือ ที่ประชุมเอเชียแปซิฟิกก็มีทั้งสหรัฐกับจีนคือผู้นำทางด้าน เอ ไอ ของโลกและในนั้นก็ เอเปก ก็มีเกาหลีใต้ด้วยนะเพราะฉะนั้นการประชุม World Economic Forum นะครับที่ดาวอสเนี่ยก็ต้อง คุยเรื่อง เอ ไอ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่สิ่งสำคัญที่เราส่งสัญญาณคือเรื่องของปัญหาภูมิรัฐศาสตร์อาจารย์ปอ
ค่ะ
ถามว่าเบอร์หนึ่งของโลกตอนนี้คือใครสหรัฐ
ใช่ค่ะ
คำถามคือสหรัฐเหลือเพื่อนกี่คน
ณ ขณะนี้แต่เข้าตำราที่อาจารย์พูดไงคะ
ณขณะนี้ ครับ
ศัตรูของศัตรู
คือมิตร
คือมิตร
ดังนั้นเนี่ยเดิมที่เราคุยกันว่าบริกซึ่งมีรัสเซียกับจีนนะครับ
ค่ะ
ก็มี จี เจ็ด ก็คือสหรัฐกับยุโรปตอนนี้พอสหรัฐเนี่ย มีประเด็นเรื่องกรีนแลนด์ชัดเจน
ค่ะ
พอมีประเด็นเรื่องกรีนแลนด์เนี่ยและอาจจะใช้กำลังทหารตอนแรกแต่ตอนนี้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ตามเนี่ยแต่ประเด็นกรีนแลนด์นั้นยังไงยังคงดำรงอยู่ ทำให้ยุโรปเนี่ยถ้าเราคิดถึงยุโรปที่เป็นประเทศประชาธิปไตยมานานมันมีศึกแห่งศักดิ์ศรี
อืม
คุณจะมายึดอธิปไตยเหนือกรีนแลนด์อย่างไรเราจะเห็นนะบนเวทีดาวอสเนี่ยทำให้แคนาดาซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านสหรัฐ และก็สหภาพยุโรปเนี่ยนะครับคุยและก็มีท่าทีจะไปเป็นมิตรกับจีนมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยจุดตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้เราเห็นบริบทของโลกใหม่เพราะว่าทุกคนเริ่มพูดว่าระเบียบระบบของโลกเนี่ยต้องมีการสร้างกติกาที่ยืดหยุ่นเราต้องปกป้องดูแลตัวเองอะไรต่างๆแบบนี้มันชี้เห็นว่าทิศทางของโลกอาจจะเห็นว่าหนึ่งทางโลกผูกกับเอเชียหมดเลย
ก็เป็นโอกาสของเอเชีย
สหภาพยุโรปอาจจะผูกกับเอเชียมากขึ้น
ค่ะ
สหภาพยุโรปคือ อี ยู อาเซียนอาจจะคุยกันง่ายขึ้นเพราะตอนนี้ สหภาพยุโรป อี ยู เนี่ยทำ เอฟ ที เอ กับเวียดนามเรียบร้อยและกำลังคุยกับไทยเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้มันจะมีมากขึ้นทำให้บริบทของทางด้านยุโรปอาจจะมาคุยกับอาเซียนคุยกับจีนมากขึ้นและความสัมพันธ์ของเอเชียจะโดดเด่นขึ้น
ค่ะ
อันนี้คืออันแรกก็คือผลพวงของที่ประชุมดาวอสเห็นรอยปรีแยกที่เด่นขึ้นชัดเจนขึ้นและน่าจะมีองค์กรมีความผูกพันระหว่างยุโรปกับเอเชียโดยเฉพาะยิ่งจีนมากขึ้น
ค่ะ
สัญญาณต้องจับตามองครับเพราะตอนนี้สหรัฐเองเนี่ยพยายามจัดเวทีพูดคุยเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครน
ค่ะ
ดังนั้นต้องดูท่าทีของรัสเซียและความเป็นมิตรระหว่างรัสเซียกับยุโรปและ จีนกับยุโรปและรัสเซียจีนยุโรปต้องดู
นั่นคือภูมิรัฐศาสตร์เป็นผลพวง
ที่อาจจะเปลี่ยนไปสหรัฐอาจจะถูกโดดเดี่ยวทางเศรษฐกิจมากขึ้นต้องตามนะครับไม่ใช่มันจะเกิดแต่สัญญานี้ต้องตาม
เพราะที่เวทีประชุมดาวอสมีกลิ่นอายออกมาอยู่แล้วว่าต้องเป็นอย่างนั้นน่ะนะคะเพราะฉะนั้นนั่นคือรหัสที่หนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เราถอดรหัสเกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์เกี่ยวกับ เอ ไอผลพวงจากเวทีประชุมเศรษฐกิจโลก
ครับ ครับ
นะคะที่ดาวอสตอนนี้เข้าสู่รหัสที่สองโลกจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรกับทิศทางเศรษฐกิจค่ะ
ครับ ครับ ถ้าเราเห็นพันธมิตรของจีนมีมากขึ้นและจีนเนี่ยเป็นประเทศที่เวลาเขาเดินทางไปที่ไหนเนี่ยเช่นเขานะครับมาบรรยายที่มหาลัยหอการค้าไทยเขาพูดอย่างนี้เลย
ค่ะ
มีความถามเกิดขึ้นโดยนักธุรกิจไทยถามว่า จีนเนี่ยเมื่อเข้าไปทำธุรกิจกับต่างประเทศเนี่ยเขาจะทำให้ต่างประเทศนั้นเสียเปรียบไหม ปรากฏว่าทางจีนตอบอย่างนี้ครับบอกว่าจากประวัติศาสตร์ของจีนที่ใช้สำเภาจีนเนี่ยไปต่างประเทศเนี่ยจีนไม่เคยยึดประเทศไหนเป็นอาณานิคมเลย ทำการค้าอย่างเดียวครับ
ค่ะ
เพราะจีนไม่ประสงค์ร้ายดังนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้ามาดูข้อมูลสถิติที่ออกมาเนี่ยครับจีนเป็นเศรษฐกิจเบอร์สองของโลก และจีนเป็นประเทศที่นำเข้าสินค้าอันดับสองของโลก
ค่ะ
แต่เป็นประเทศที่ส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกดังนั้นภาพของตัวเศรษฐกิจของเอเชียจะกลายเป็นแกนกลางสำคัญของการเคลื่อนโลก
โอ้โห
จีนจะกลายเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีผู้นำทางเศรษฐกิจโลกในระยะอันสั้น และการตกผลึกของเอเชียความโดดเด่นของกลุ่มบริกจะเด่นมากขึ้นและจะมีบทบาทบนเวทีโลกทั้งในเศรษฐกิจและทางการเมืองโลกมากขึ้น
เรียกว่าเป็นการพลิกเกมเลยนะคะ
ครับเพราะว่าจีนมีบทบาทสำคัญในขณะนี้นะครับและที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราเข้าใจจีนและรู้ว่าการเจรจาการค้าการพูดคุยกับจีนเป็นอย่างไร จีนนะครับถ้าเราคุยกับเขาเขาจะคบกับเราแบบพี่น้อง ความจริงจังนะครับความซื่อสัตย์ในการทำงานกับเขากับเราเป็นสิ่งสำคัญมากๆแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือว่าเราเห็นตัวเลขเวลาที่คุยในภาพกับนักธุรกิจที่เป็นสมาชิกหอการค้าเราเห็นว่าจีนเนี่ยจะมาลงทุนใน เอ ไอ มากขึ้น และสถิติที่จะมาลงในพื้นที่ อี ซี หรือจะมาลงทุนใน Data Center เรื่องแบบนี้จีนจะมามากขึ้น และรถยนต์ อี วี ที่จีนจะเข้ามาลงทุนในไทยจีนก็จะมาลงทุนมากขึ้นสิ่งหนึ่งที่นักธุรกิจจีนพูดและผมว่าเป็นประเด็นสำคัญคือเรามีบุคลากรด้านนี้เพียงพอหรือยัง
ยังน้อยอยู่ถ้าตามหลักสถิติที่อาจารย์เคยพูดบนเวทีแก้เกมของเรานะคะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
เอ ไอ ในบ้านเราถ้าเทียบผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทักษะต่างๆเนี่ยถ้าเทียบกับต่างประเทศเรายังน้อยมากๆแต่ตรงนี้จะถือว่าเป็นโอกาสไหมล่ะคะถ้าหากว่าทุกคนลุกขึ้นมาแล้วก็พยายามพัฒนา
ครับ ใช่เรายังถือว่าจำนวนน้อยครับ
skill ทักษะของเราเข้าสู่ เอ ไอ ให้มากขึ้น
ก็ต้องถือว่าเป็นโอกาสสำหรับการที่เราจะเข้าไปสู่ใน คนหรือบุคลากรที่มีความรู้ทักษะด้าน เอ ไอ ตลาดจะเปิดกว้างครับตอนนี้ทางการจีนเขาติดต่อมานะ
ค่ะ
นะฮะติดต่อผ่านธุรกิจผ่านหอการค้าว่าเอ๊ะจะหาวิธีในการที่จะเพิ่มจำนวนของ เอ ไอ man อย่างไรคนที่รู้ด้าน
ค่ะ
เอ ไอ นะครับแล้วก็เรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าทางการจีนเองเนี่ยนะครับผ่านนะครับภาคธุรกิจต่างๆก็จะมาผสานกับภาคส่วนต่างๆของไทยมากขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นเราก็มองว่าอนาคตจีนอาจจะกลับมาเที่ยวมาไทยมากขึ้นมาลงทุนในไทยมากขึ้นและการส่งออกระหว่างไทยกับจีนก็คงจะค้าขายคึกคักกันมากขึ้นแต่สิ่งที่ผมพูดมันคือจีน แต่สถานการณ์ของสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เหล่านี้จะชี้เห็นว่าเอเชียจะโดดเด่น ดังนั้นเนี่ยการค้าขายกับเอเชียการเตรียมตัวเรื่องของการสำรวจความต้องการสินค้าของประเทศต่างๆในเอเชียในอาเซียนตลอดจนการคำนวณคิดถึงเส้นทางของโลจิสติกต่างๆในการค้าขายประเทศเพื่อนบ้านถือว่าสำคัญแต่ละเลยไม่ได้นะรัสเซียที่อยู่ในบริกก็เข้ามาผูกพันกับไทยมากขึ้น
ค่ะ
อินเดียที่อยู่ในบริกก็จะเข้ามาผูกพันกับไทยมากขึ้นเรื่องเหล่านี้ต้องเตรียมและเราจะเตรียมกันในรายการแก้เกมสิทธิ์ใน episode ถัดๆไป
โอ้โหเรียกว่าครอบคลุม
อืม
ครบวงจรเลยทีเดียวกับบทวิเคราะห์อย่างละเอียดของอาจารย์นะคะนั่นคือเรื่องของปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ส่งผลโดยตรงต่อทิศทางเศรษฐกิจโลกค่ะเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นในช่วงเคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
ครับ ครับ
กลับเข้าสู่แก้เกมเศรษฐกิจค่ะหลังจากที่เราเปิดประเด็นข่าวเด่นเศรษฐกิจรวมทั้งถอดรหัสไปเรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับปัญหาภูมิรัฐศาสตร์การปรับเปลี่ยนระเบียบเศรษฐกิจโลกใหม่ประเทศไทยจะปรับตัวอย่างไรนะคะตอนนี้ได้เวลาอาจารย์สรุปแล้วค่ะ
ครับ
ไปกันเลยกับช่วงของ เคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
ช่วงเคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย โรงพยาบาลผิวหนัง อโศก
เคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับเราจะมาดูว่าเราควรจะปรับตัวอย่างไรตอนนี้ปัญหาทางด้านภูมิรัฐศาสตร์หรือ geopolitics นั้น ก็เหมือนกับสถานการณ์ที่ช้างใหญ่สองตัวกำลังชนกัน ก็คือมหาอำนาจของโลกแหละครับพญาอินทรีสหรัฐอเมริกา กับพญามังกรคือจีนปะทะกันและการปะทะในครั้งนี้เข้าสู่ภาษิตไทยครับอาจารย์ปอ
ค่ะ
ช้างสารชนกันหญ้าแพรกแหลกลาน
อาจารย์คะ
ครับ
ท่านสมเป็นนักเศรษฐศาสตร์ระดับประเทศ
ที่รู้สุภาษิตไทยด้วยนะ
คือเรียกว่ายกภาพขึ้นมาเข้าใจในทันทีเลยค่ะ
ครับ ครับ
โอ้โห เห็นภาพชัดมาก
ครับ
แล้วสรุปแล้วหญ้าแพรกจะทำยังไงล่ะคะ
ครับก็ต้องบอกนะครับว่าหญ้าแพรกเนี่ยเขาเรียกว่า มีสามหญ้า
ค่ะ
หญ้าที่หนึ่งเนี่ยระดับรัฐบาล
ค่ะ
หญ้าที่สองระดับธุรกิจเอกชนและที่สามคือระดับประชาชน รัฐบาลไทยเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ทำเนี่ยผมคิดว่าเหมาะสมและก็ดีอยู่แล้วนะครับรัฐบาลหลายๆชุดเพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงแบบนี้สมัยรัชกาลที่สาม สี่และห้า ในสมัยที่ต่างชาตินั้นนะครับได้เข้ามาล่าอาณานิคม มีการปรับตัวในช่วงนั้นและช่วงสงครามโลกเราก็ปรับตัวดังนั้นสิ่งที่ไทยมีความคงเส้นคงวาในการปรับตัวคือ อยู่กับทุกฝ่าย
ค่ะ
อย่างเหมาะสมดังนั้นเนี่ยการที่เราไม่เลือกข้าง และก็บอกว่าเราเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเศรษฐกิจให้ประชาชนมีความร่ำรวยขึ้นแก้ไขปัญหาความยากจนเรายึดประโยชน์ทางเศรษฐกิจเป็นตัวตั้งจุดแรกนะครับฝั่งหนึ่งเสนอมาเราก็ชอบและเราก็ปฏิบัติด้วยอีกฝั่งหนึ่งเสนอมาเราชอบเราก็ปฏิบัติด้วยแต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปฏิบัติมาคือคือเสนอมาแล้วเราคิดว่าเอ๊ะมันไม่ใช่เราก็บอกเขาเราไม่ทำนะแต่เราขอปรับเพื่อให้เรามีผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างประเทศไทยกับประเทศเขาอ่า
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเป็นการเปิดรับเพื่อเกิดความร่วมมือกันนั่นคือในส่วนของภาครัฐที่อาจารย์มองว่าตอนนี้ดีอยู่แล้ว
ใช่ ครับ ใช่ครับ ซึ่งภาครัฐเองเนี่ยก็ต้องทำทั้งการทูตและก็การต่างประเทศเชิงรับกับเชิงรุกไปพร้อมๆกันซึ่งผมคิดว่าสถานการณ์ของไทยทำได้ดีอยู่แล้วดังนั้นภาครัฐต้องปรับตัวและวางนโยบายให้สอดคล้องกับ
ค่ะ
นะครับปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ใหม่ของโลก
แล้วภาคเอกชนจะต้องปรับตัวอย่างไรท่ามกลางปัญหาภูมิรัฐศาสตร์แบบนี้ค่ะ
คือเอกชนเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยจะเดินหน้าทิศทางในการสร้างความสัมพันธ์ทางการค้าขายทางธุรกิจกับนานาชาติอยู่แล้ว และการที่เราร่วมกับนะครับมหาอำนาจของโลกตอนนี้แกนสำคัญถ้าเราบอกสหรัฐกับจีนเนี่ยเราร่วมมืออยู่แล้วในการประชุม เอเปก ซึ่งมีทั้งการประชุมของภาครัฐนะครับและก็การประชุมของภาคเอกชนที่เรียกว่า เอ แบค นะครับก็คือที่ประชุมของธุรกิจ ยี่สิบเอ็ด เศรษฐกิจร่วมกันดังนั้นเนี่ยเอกชนก็ผสานกับประเทศต่างๆอยู่แล้ว
ค่ะ
ทำธุรกิจการค้าร่วมกันอยู่แล้วสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือธุรกิจก็ต้องเตรียมปรับตัวครับว่าเราจะค้าขายกับใครและเราจะต้องปรับตัวอย่างไรถ้าเกิดเรานำเข้า เอ ไอ จากประเทศนี้และเราจะต้องส่งออกไปประเทศเขาเหล่านั้นอีกประเทศหนึ่งเนี่ยเราจะจัดการอย่างไรเอกชนก็ต้องปรับตัวเรื่องนี้
ค่ะ
ทางด้านการค้าการลงทุนกับนานาประเทศ
แล้วภาคประชาชนที่จะต้องรับกับนักท่องเที่ยวที่จะต้องเข้ามาด้วย
ครับภาคประชาชนก็ง่ายๆครับสิ่งสำคัญมากๆเนี่ยตอนนี้โลกยุคนี้ถ้าเราดูจากสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เนี่ยภาษาที่สำคัญยังเป็นภาษาอังกฤษ เพราะตอนนี้เวลาเราติดต่อกับชาติไหนก็ตามเนี่ยภาษาอังกฤษเป็นแกนกลาง แต่เราจะเริ่มเห็นภาษาจีนที่เราต้องพูดมากขึ้นเหมือนกับต่างชาตินะครับเวลามาเมืองไทยนะครับเราได้ยินเขาพูดภาษาไทยเราก็ชอบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราไปพูดภาษาของประเทศนั้นๆ เช่นเราพูดจีนเนี่ยโอ๊ยคนจีนชอบ และต้องเข้าใจนะครับคนจีนเนี่ยบางทีความเป็นมิตรกันเนี่ยเขาอยู่บนโต๊ะอาหาร
สรุปก็คือฝึกทั้งภาษาฝึกทั้ง เอ ไอ ด้วย เพื่อเราจะต้องก้าวทันกับเทรนด์ของโลกที่เปลี่ยนไป
ใช่ครับเพราะนั้นก็ตรงจุดนี้เนี่ยก็ต้องรองรับการเปลี่ยนแปลงด้วยต้องเข้าใจนะครับว่าโลกนี้เปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้คือการเคาะกลยุทธ์ของอาจารย์นะคะ เรียกว่าเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันจริงๆ กับทิศทางเศรษฐกิจของโลกที่กำลังปรับเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ทำอย่างไรให้เรารอดและชนะในเวทีเกมเศรษฐกิจเกมนี้ค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้ขอขอบพระคุณธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ พฤหัสบดีหน้า ห้าทุ่มครึ่งทางช่อง สาม เอช ดี สามสิบสาม กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะ พร้อมกับทีมงานคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย UTCC Station ในแก้เกมเศรษฐกิจสวัสดีค่ะ
แก้เกมเศรษฐกิจ สวัสดีครับ